สวัสดีค่ะ ชาวกัลยาณมิตรโดยเฉพาะ พี่แก้ว ครอบครัวของคุณธิดาพันธ์สายสิญจน์นี้ไม่รู้ว่ามีกี่เส้นนะแต่สายสิญจน์นี้เป็นการทำพิธีสวดจักรพรรดิในสำนักพระราชวังโดยท่านพ่อปรมีเจ้าขอ ไปเป็นประธานและก็ท่าน หลวงพ่อปรมีวัดผาซ่อนแก้วที่ เพชรบูรณ์ท่านได้นำมาทำพิธีสวดเสริมบารมีคนที่ มีแล้วก็ให้มียิ่งยิ่งขึ้นไปคนที่มีโชคก็มีโชคยิ่งยิ่งขึ้นไปและคนกำลังจะรวยก็รวยขึ้นไปสายสิญจน์นี้เป็นสายสิญจน์ที่ทำพิธีจากสำนักพระราชวังแล้วก็เอามาทำพิธีสวดเสริมบารมีสะท้อนสิ่งที่ชั่วร้ายออกไปถ้าคนมีคดีความอยู่ก็จะสะท้อนออกไปและถ้าคนกำลังรวยแล้วมันก็จะยิ่งรวยขึ้นไปแต่ถ้าคนไหนกำลังตกทุกข์คนนั้นก็จะพ้นจากทุกข์คือเหมือนกับว่ามันจะเปลี่ยนแปลงทั้งแต่เราก็ต้องทำคุณงามความดีด้วยประกอบมีสิ่งที่เสริมในบารมีที่เราได้ทำ ให้ที่เราเลือกเลขตองกันของพี่เป็น222พี่ก็เลยอยากจะให้มันเป็นเหมือนของเปรม888อ่ะก็เลยได้เพิ่มมาเป็น666ทีนี้คืนนี้ หลัง3 ทุ่มไปก็ทำพิธีเสร็จหลังจากนั้นก็จะ มีการโอนเงินกลับคืนเงินที่เราเอาไปเสริมบารมีนะเจ้าค่ะ ก็แต่ละคนแต่ละคนนั้นถ้าใครจะเอาเงินเองก็จะต้อง รอพรุ่งนี้เช้าแต่ถ้าใครจะเอายอดเงินก็คือจะต้องโอน3 ทุ่ม ประมาณ39 นาทีเขาก็จะจัดการเขาก็จะผ่านมาที่บัญชีของเปรมเปรมก็ได้โอนกลับเข้าไปให้ในบัญชี ที่ส่งมาเพราะเปรมรับผิดชอบแค่7ไม่เกิน9ครอบครัวที่จะ เป็นสะพานบุญให้อันนี้เป็นสายสิญจน์มันก็จะเป็นของดีก็ให้เก็บรักษาไว้ถ้าคนไหนเราไม่รักเราก็อย่าไปให้เพราะว่า ถ้าคนไหนดวงเขาดีแล้วเขาก็จะยิ่งดีขึ้นไปและตัวของเราถ้าเราดีแล้วมันก็ยิ่งดีขึ้นไปเพราะว่าเราทำไมถึงบอกว่าอย่าให้ไปหลายๆคนเพราะเราจะต้องเก็บไว้เพราะมันไม่มีอีกแล้วเพราะกว่าที่จะทำพิธี บวงสรวงจักรพรรดิเนี่ยเขาไม่ได้เอามีออกมาให้เราง่ายๆนี่ก็แย่งกันขี้แตกขี้แตนแต่เจ้าของปรำพิธีหรือว่าพวกอยู่ในสำนักพระราชวังถึงได้ ประมาณนี้เปรมก็ได้มัดหนึ่งอันนี้ท่านก็แบ่งออกมาให้ ตามรายชื่อนะเจ้าค่ะสำหรับครอบครัวของคุณธิดาพันธ์เชื่อได้ คนที่เคยดูถูกเคยว่าใส่พี่หรือคนไหนก็ตามที่เขาไม่รู้จักบุญคุณพี่ เขาทวงหนี้ทวงสินหรืออะไรพี่ก็ตาม ถ้ามันเป็นเรื่องจริง มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงที่เขาหาเรื่องใส่เรา มันจะเข้าตัวเขาเอง มันจะเป็นไปตามแรงบุญนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ตั้งจิตอธิษฐานทำดีได้ดี สาธุสาธุ วันนี้วันที่ 22 สิงหาคมปี 63 ก็อนุโมทนาสาธุ เมื่อวานนี้อ่ะ Prem manee อ่ะถูกหุ้นอ่ะ4ประเทศ แล้วก็มาถูกหวยฮานงฮานอยอะไรอีกจนไม่อยากจะเชื่อนะพี่ เพราะเปรมก็ลองดูตัวละ10 บาท10 บาท ยังไม่ได้เอาเข้าไปในคอมเว็บใหญ่5เว็บไซต์ที่ว่าตั้งเว็บไว้นะ เพียงแต่แทงดูว่ามันมาในแนวไหน เมื่อเรารู้จักหรือว่าเราก่อนที่เราจะ ทุ่มแทงหรือว่าเราจะซื้อหุ้นหรืออะไรเราต้องเรียนรู้กับมันให้เข้าใจก่อน ก็เหมือนกับเราจะไปสอบ ก็เหมือนว่าถ้าเรา จะไปสอบสังคม วิชาสังคมภูมิศาสตร์ เราจะต้องเรียนรู้กับวิชาสังคมทั้งทฤษฎี และก็ ปฏิบัติ และก็วิชาการให้มันรู้เรื่องว่า สังคมเป็นยังไง ภูมิศาสตร์เป็นยังไง เราถึงไปลงถูก หรือเราถึงได้ไปค้นคว้าถูกนะคะเราต้องเรียนรู้ต้องศึกษาเรื่องนั้นก่อน ให้เข้าใจเราถึงจะทุ่มและแทงก็อย่างที่เปรมทำไมถึงถูกทุกวันได้ทุกวันเปรมก็เอาสูตร แล้วก็จะต้องดู เพราะว่าสามีก็จะป้อนข้อมูลมาว่า วันนี้หุ้นน้ำมันหุ้นอะไรนะในทั่วโลกนะมันตกแล้วมันเป็นโน่นนี่มหาอำนาจมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราประเมินตรงนั้นเสร็จหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นจะลงเราก็ดูจากเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ และก็ผู้นำและก็ความวุ่นวายแต่ในละประเทศ และก็มาการซื้อการขายในเอเชียเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เราก็วิเคราะห์ ถ้าเราวิเคราะห์ว่ามันขึ้นเราก็จะ up ตั้งแต่50ขึ้นไป แต่ถ้าเราดูแล้ว low up เราก็ low base เราก็เอาจาก50ลงมาจนถึงติดลบก็คือ lot too much loss for the zero มันก็ประมาณนั้นนะคะ สาธุสาธุ